25765ค่ะ ใช่ค่ะ เบอร์คุณพันลบาดูแลหนูรัตค่ะ วันที่10 มีนา9 โมงเขาให้สัมภาษณ์ด้วย สัมภาษณ์ออกข่าว10 มีนาสัมภาษณ์ออกข่าวแล้ว เรื่อง เรื่องอันนี้นายอะพี่จำได้ไหมเรื่องคนที่มันรุมที่ไลฟ์สดวันนี้แหละ ที่มีปัญหาในอะ ทุกช่องเลยค่ะออกทุกช่องเลย ออกทุกช่องเลยจ้ะ ออกทุกช่องทั่วประเทศเลย ใช่วันที่10มี9มีวันที่9 9 โมงเขาสัมภาษณ์มาเขามาสัมภาษณ์9 โมงวันที่10เรื่องที่ในไลฟ์สดวันนี้แหละค่ะ มันไม่ทันข่าวเลยอ่ะมีคนบอกอะ ก็ใช่ไงอะ อ๋อพี่สาวเป็น FC สมัยไม่เคยแชทนะ อ๋อ รอเดี๋ยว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 ให้ เดี๋ยวรอเดี๋ยวพี่ ต้อง เดี๋ยวพี่ต้องมาดูฟังข่าวรัฐก่อนว่าให้สัมภาษณ์อะไรอ่ะ ขอจะให้จากขอสัมภาษณ์เรื่องอันนั้นแหละจะให้พูดว่าอะไรดีล่ะ พูดอะไรนี่ป่ะ FC ที่มาแกล้งน้องสาวอ่ะเออประมาณนั้นหรือเปล่า ประมาณอย่างนี้แหละ วันนี้นายอ่ะ ที่หนูรัฐไลฟ์สดอ่ะ ให้หนูขอต้องไปขอโทษที่นักข่าวเลยค่ะ ต้องไปขอโทษที่นักข่าวแล้วกันค่ะ เพราะว่า FC มันแรงเล่นแรงเกินไปนะ ใช่ ชนะเข้ากันเลยเหรอ ฮะ ยัง ไลฟ์กำลังไลฟ์อยู่ คุยได้ค่ะ อ๋อได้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 โอเค อ๋ออ๋อเรื่องนักข่าวหน่อยค่ะ คุณธิดาพรทางเจ้าของปัจจุบันรับงานนะคะ คุณธิดาพรทางเจ้าของงานขอปฏิญาณรับงานคุณนะเนื่องจากแสง ที่ด่ารัดแรงเกินไปค่ะ อ๋อมัน ค่ะ ไปพร้อมกันหรือยังคะหรือว่ายังไงคะ มันไม่มันเกิดอะไรขึ้นไม่รู้อะพี่ เขาโทรมาเต็มเลยอะ นักข่าวโทรมาอะ สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ ใช่แล้ว เข้าไปดูย้อนหลังได้เลยจ้า เข้าไปดูย้อนหลังได้เลย โหเขาสั่งน้ำพริกหกกระปุก แป๊บหนึ่งนะคะพอดีทำงานอยู่ค่ะ